เจ้าหน้าที่ชุดตำรวจชายแดนกองร้อยตชด.437 อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานำโดยพันตำรวจตรีสุริวงศ์สมทรงผบ.ร้อยตชด.437 ร้อยตำรวจโทชวิศาบุญมีหัวหน้าชฟต. 4305/5 ร้อยตชด. 437 ออกลาดตระเวนป้องกันบุคคลทั้งคนไทยและต่างชาติลักลอบเข้าช่องทางธรรมชาติชายแดนไทยมาเลเซียโดยไม่ผ่านการตรวจคัดกรองโควิด -19 โดยออกลาดตระเวนตั้งแต่กลางคืนต่อเนื่องถึงเช้าบริเวณหลักเขตแดนที่ 31/62 บ้านทุ่งเปลี่ยงหมู่ที่ 4 ตำบลประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาและพบกลุ่มคนไทยได้ 5 คนที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสขณะขับรถจักรยานยนต์ 3 คันออกจากประเทศมาเลเซียเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้ง 5 คนส่งด่านกักกันโรคด่านพรมแดนประกอบตำบลประกอบอำเภอนาทวีเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโควิด -19 ต่อไป